เรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะหลายๆคนที่ขายของเกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำมันแล้วก็ถ้าเกิดร้านไหนใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยตอนนี้เริ่มจะโอดครวญกันแล้วแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลถ้ามันเรือก็ได้อย่าให้ราคามันขึ้นไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันปาล์มปรับขึ้นราคาค่ะเหตุเพราะว่าผลผลิตลดลงตามฤดูกาลซึ่งด้านพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารพวกชนิดทอดทั้งหลายเนี่ยก็วอนนะคะว่าอย่าขึ้นราคานานเพราะกลัวว่าจะกระทบรายได้ค่ะ
ทอดใช่ไหม ค่ะ
หลังฝนทิ้งช่วงนะคะราคาผลผลิตปาล์มดิบเนี่ยปรับขึ้นต่อเนื่องทำให้ผลผลิตปาล์มเนี่ยออกสู่ตลาดได้ลดลงส่งผลต่อต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มทำให้ราคาน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยปรับขึ้นพรวดเดียวเลยนะ10 บาทต่อขวดลิตรจากเดิมเนี่ยขายอยู่ที่40 บาทก็เป็น50 บาทต่อขวดนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นเลยค่ะจากการสอบถามร้านค้าจำหน่ายของชำบอกว่าราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยขึ้นสูงมาหลายวันแล้วนะพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อไปใช้ในของทอดเนี่ยก็ต่างได้รับผลกระทบเนื่องจากต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นบวกกับเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยเงียบอย่างแรงเลยนะคะเรื่องของจับจ่ายก็ลดลงหากต้องขึ้นราคาของที่ขายตามราคาต้นทุนก็กลัวว่าอีขายไม่ได้แล้วอีกทางไม่เพียงเฉพาะน้ำมันปาล์มอย่างเดียวนะที่ขึ้นราคายังมีสินค้าอื่นๆที่มีการปรับราคาขึ้นด้วยก็เลยอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยช่วยตรึงราคาสินค้าทุกชนิดเลยเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะลองฟังเสียงของผู้ประกอบการแลค่ะ
ค่ะ
น้ำมันปาล์มใช่ขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้3 ถึง 4 บาทนะบางที ออเดอร์ แต่ช่วงนี้มันก็เงียบๆบางทีลูกค้าเขาก็บ่นเศรษฐกิจแบบนี้ของขึ้นอีกมันก็ขายยากนะ ใช่ กระทบ บางคนมีแบบคือเขาขายยอดลดลงมี หยุดไปชั่วคราวก่อนก็มีเพราะบางทีคือขายไปแบบ บางทีทุนมันก็ มัน ก็บอกว่าขายแล้วมันใช่ เวลาขึ้นกว่าจะลงนี่บางทีนานนะใช่ขึ้นแล้วไม่ค่อยจะลงขึ้นเยอะบางทีลงก็ ลงนิดเดียว ก็อยากให้ควบคุม เป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันก็กระทบกับแม่ค้าคือน้ำมันเขาก็ใช้เยอะบางทีใช่ ค่ะ
ส่วนด้านพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายสินค้าประเภทของทอดนะผู้สื่อข่าวก็ได้ไปเล้งกับคุณบอยค่ะเจ้าของร้านไก่ทอดพี่ป๋าหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่สาขาแยกถนนนิพัฒน์สงเคราะห์1บอกว่าปกติในเทร้านใช้น้ำมันพืชในการทอดไก่จำนวนหลายกิโลในแต่ละวันนะดังนั้นค่ะจะมีต้นทุนในการซื้อน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสูงพอมีการปรับราคาสูงขึ้นแน่นอนว่าจะได้รับผลกระทบด้านต้นทุนขณะที่ทางร้านก็ยืนยันว่าไม่ขึ้นราคาอาหารนะเนื่องจากว่าเห็นใจลูกค้าในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีปานนี้ก็คาดหวังว่าราคาน้ำมันปาล์มจะลดลงในเร็วๆนี้เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อรายได้นานเกินไปค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
ถ้ามันไม่ได้ขึ้นแบบระยะยาวไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็ถือว่าตอนในขณะที่ราคาลงเราก็ ไปตัวเฉลี่ยกันว่าในกรณีว่านั้นแต่ว่าถ้าในกรณีว่าขึ้นระยะยาวเลยถ้าไม่ลงเลยก็แล้วก็อาจจะมีกระทบบ้างนิดหน่อยนึงอะไรแบบนั้นครับก็ส่งผลกระทบอยู่แล้วครับเพราะว่ากำไรมันก็จากที่ว่ามันได้แค่นี้มันก็ลดลงมาหน่อยนึงอะไรแบบนี้ครับเพราะมันต้องเพิ่มต้นทุนในการผลิตไป ครับเราเน้นขายเยอะอย่างดีกว่าเพราะว่าลูกค้าได้เดี๋ยวถ้าขึ้นราคาลูกค้าก็หายหมดครับมันไม่นั้นไก่ทอดพี่ปานะครับหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็อยู่สี่แยกไฟแดง หลังสนามกลางแล้วก็ในเพจก็ไก่ทอดพี่ปาหาดใหญ่ครับหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่โอเค ได้ครับครับโอเคขอบคุณครับ
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์หารือกับสมาคมโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็สมาคมโรงกลั่นน้ำมันปาล์มบริหารจัดการสต็อกน้ำมันปาล์มนะคะโดยงดการส่งออกน้ำมันปาล์มในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์ผลผลิตจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะซึ่งคาดว่าก็จะเริ่มตั้งแต่มกราคม
อืม ค่ะ
68 นะคะพร้อมกับข้อความร่วมมือผู้ผลิตน้ำมันปาล์มที่ใส่ขวดบรรจุขวดเนี่ยให้ชะลอการปรับราคาออกไปให้นานที่สุดนั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นผลพวงผลกระทบต่างๆแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าขายเหนียวไก่เนี่ยก็บอกเลยนะว่ายังไม่ปรับขึ้นราคาเพราะว่าเห็นใจลูกค้า
อืม ใช่ คืออย่างขายในราคาเดิมแม้ว่าตอนนี้เนี่ยราคาต้นทุนเรื่องของน้ำมันหรือว่า
ใช่ มันปรับสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่วันดีขึ้นดีไกลก็ราคาขึ้นนะ
มัน
เออราวันดีขึ้นดีหัวเทียมข้าวนุ่งข้าวเหนียวนี่ล่าสุดนี่น้ำมันปาล์มลาว
ราคาน้ำมันลาว ใช่มาหมดทุกอย่างเขาบอกว่าหลังจากนี้ก็คืออยากจะให้รัฐบาลเนี่ยแคบดูแลเรื่องราคาเพื่อไม่ให้มันส่งผลกระทบในระยะที่ว่านานมากกว่านี้
ใช่ มันเหมือนกะแรงเดียวกะร้านของชามกะบอกว่าบางอย่างเนี่ยขึ้นแล้วถึงไม่ลงนะขึ้นแล้วขึ้นยาวขึ้นลอดขึ้นตะบะขึ้นต่อไปขึ้นเสมอไปไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ก็ได้
เออ ใช่ค่ะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะคะทางผู้ประกอบการพอสุดท้ายแล้วคนได้รับผลกระทบด้วยก็คือพี่น้องประชาชนเองนะคะ
เรานี่แหละนะ
มันหญิงถ้าน้ำมันพันนีเนี่ยร้านค้าไหนที่เขาทำดีอยู่แล้ว
อืม
ทอดปลาทอดไก่ขายโดยไม่ใช้น้ำมันซ้ำนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบมันแพงปืนถ้าลดต้นทุนก็ใช้น้ำมันซ้ำซะละแล้ววะ
เสียวนะเสียวว่าอีรับไม่ไหวทีนี้ก็เดือดร้อนน้ำกันไปแล้วนะคะ
อย่าทำพันนั้นเลยนะ